ยินดีต้อนรับสู่ช่องโปนิวอ่านมังงะ บี แอล ค่ะทุกคน จุ๊บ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  ตรงนี้แฉะแล้วนะครับรุ่นพี่ยอนอู อะเพราะเพราะฉันเป็นโอเมก้าไง โอเมก้าผู้ชายน่ะ จะมีอันนี้ออกมาจากตรงนั้น เพราะมีอารมณ์เหรอครับ <laughs> ขอโทษนะครับรุ่นพี่ ตอนนี้ผมทนไม่ไหวแล้วครับ <laughs> ข้างในของรุ่นพี่มันดีมากเลยครับ ตึกตักตึกตัก หลังจากนั้น เราก็มีอันความสุขจริงๆนั่นแหละ ได้บอกไปหรือยังครับ ว่าทางบ้านคุณคิมชินติดต่อมาหาพวกเราหลายครั้งเพื่อถามว่าซงยออุนคือใคร คุณคิมชินว่ายังไงบ้างครับ เขามีปฏิกิริยากับชื่อซงยออุนหรือเปล่า อย่างนี้นี่เองเข้าใจแล้วครับ หึ เรื่องที่ชินไปยุ่งกับทนายนั่น มีใครบางคนจงใจเข้ามาวุ่นวายและยื่นคำค้านกับตำรวจ ซึ่งก็คือครอบครัวของผู้หญิงคนนั้นงั้นเหรอ ครับ และจากการที่ติดต่อมาหลายครั้งเพื่อถามถึงคนที่ชื่อซงยออุน พอลองสืบเกี่ยวกับเขาดูแล้ว เหมือนว่าจะเป็นคนที่คุณคิมชินพูดถึงครับ หน่อย กล้ามากนักที่มาตามสืบทั้งที่แม้แต่ฉันยังไม่ทำเลย ฮึ แม่เลี้ยงของคุณคิมชิน เกิดในตระกูลอัลฟาและโอเมก้าที่มีชื่อเสียง ก็เลยดูถูกคุณคิมชินที่เกิดจากครอบครัวเบต้ามาโดยตลอด แม้ว่าท่านประธานจะเป็นคนที่ใครทำอะไรให้ก็จะทำคืนไปแบบนั้น ไม่ว่าจะเป็นบุญคุณหรือความแค้น แต่สำหรับเรื่องของหลานชายคนเดียว อย่างคุณคิมชินแล้ว เขากล่าวเป็นห่วงว่าถ้าเบต้าอย่างตนเข้าไปยุ่ง มันจะอาจจะทำให้เกิดข้อผิดพลาดแม้แต่เล็กน้อยได้ เขาถึงข่มอารมณ์โกรธเอาไว้ และได้แต่อดทนมาตลอด จากการแสดงออกทางของคนพวกนั้น แม้เบต้าบังอาจเข้ามายุ่งเกี่ยวกับเรื่องในหมู่อัลฟาแล้วทำให้เกิดเรื่องที่ไม่สมกับฐานะขึ้นไม่ได้ แล้วตอนนี้คิมชินโตแล้ว ตามหาคนที่ทำให้เขากลายเป็นอินิมาเจอแล้วด้วย ฮะ และเขาก็จะสืบทอดทุกสิ่งที่ฉันมี เพราะงั้น จะให้มีอะไรมาขัดขวางเด็กคนนั้นแบบนี้ไม่ได้ จะให้จัดการกับครอบครัวนั้นทั้งหมดเลยไหมครับ เอาแค่ครอบครัวของผู้หญิงคนนั้นก่อนแล้วกัน เตรียมอะไรให้เราสามารถแย่งชิงทุกอย่างของบ้านนั้นมาให้ได้ เอาให้ไม่เหลือแม้แต่แดงเดียว ทำให้พวกเขาพังทลายไปในครั้งเดียวซะ แต่ชินจะต้องเป็นคนแกว่งดาบเอง พวกนั้นจะได้รู้ว่าใครกันแน่ที่เป็นคนกุมเชือกชะตาชีวิตของพวกมันเอาไว้ จนถึงตอนนี้พวกนั้นคงคิดว่าอัลฟาอย่างตัวเองกำลังกุมอำนาจบนโลกนี้อยู่นะสิ ต้องทำให้รู้ซึ้งเสียหน่อยแล้ว ว่าตัวเองเป็นพวกคนโง่เขลาขนาดไหนฮะ เออฉันเผลอหลับไปงั้นเหรอ ลืมตาไม่ขึ้นเลย เพราะตาบวมหรือเปล่านะ รู้สึกหนักๆ อึดอัดเหมือนโดนรัดอยู่เลยอะ น่ะ นี่มันเป็นไปไม่ได้ โอเคไหมครับ โอเคไหมงั้นเหรอ อะไร อ้า นี่ ชอบเหรอ ชอบผมจนร้องไห้เลยเหรอครับ นี่ นี่ คิมชิน nothing ใช่แล้วหลังจาก nothing เอ้ย ก็รู้สึกร้อนขึ้นมาตรงจุดที่รู้สึกว่าอึดอัด รุ่นพี่ ถึงจะอยากดันออกแต่ฉันไม่มีแรงแม้แต่จะกระดิกนิ้วเลย นี่ฉันนอนไปเหรอ เฮ้อ เสียงฉัน สงสัยจะใช้เสียงเยอะไป รุ่นพี่หลับไปสามชั่วโมงได้ครับ เออ ตึกตักตึกตักจบแล้วสินะ เดี๋ยวนะ เพิ่งจะเอาออกตอนนี้งั้นเหรอ นี่ชินใส่ค้างไว้ตั้งแต่เมื่อไหร่กันแน่เนี่ย หรือว่าเขาไม่ได้เอาออกไปเลย นะในไม่ได้นอนเหรอ อืม เฮ้อ ตอนนี้ ตอนนี้ของรุ่นพี่พอดีกับผมมากเลยครับ ฉันจำไม่ได้เลยว่ากลับบ้านมาได้ยังไง ตลอดหนึ่งอาทิตย์ เราเอาแต่มีอะไรกันเรากับสัตว์จนไม่ได้กินข้าวให้ครบมื้อด้วยซ้ำ วืด วืด อ๋อ เฮ้อนายประสบอุบัติเหตุตอนที่ไปเอาไว้ของหัวหน้าเหรอ เป็นอะไรไหม คุณคิมชินบาดเจ็บมากไหม ยอนอู นายโอเคไหม ยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่า เออ ผมเรียกรถคันอื่นให้มาเอาไว้ไปแล้วครับ แล้วก็บอกไปว่าจะเข้าร้านไม่ได้สองสามวัน สองสามวัน บอกไปว่ามีอุบัติเหตุสินะ แต่ชินก็ไม่ได้เข้าร้านด้วยเหมือนกัน มันคงเป็นข้ออ้างที่ดีที่สุดแล้วนั่นแหละ ทำให้ทุกคนเป็นห่วงซะแล้ว ก่อนจะได้ยินแบบนั้น ฉันก็ไม่คิดเลยว่าจะได้อยู่กันไปทั้งอาทิตย์อะฮึมหืมนายมีรุ่นน้องอัลฟาที่รู้จักในคณะบริหารไหม เอ๊ะ เรื่องอะไรกันนะ รู้ได้ยังไงว่าฉันมีรุ่นน้องอัลฟาที่รู้จักด้วย ถึงจะไม่รู้ก็เถอะ แต่ทำไมถึงเน้นคำว่าอัลฟากับรุ่นน้องแบบนั้นล่ะ ตูดตูด อ๋อ สงยอโอน ทำไมถึงถามเรื่องรุ่นน้องที่ฉันรู้จักล่ะ เขาเริ่มแบบไม่ทักทายกันเลยเหรอ ว่าแต่ทำไมเสียงนายแหบแบบนั้นล่ะ เป็นหวัดนิดหน่อยน่ะ จริงเหรอ ไม่ใช่ว่าเสียงแหบเพราะตะโกนออกมาเหรอ ฉันจะมีเรื่องให้ตะโกนได้ยังไง คอนเสิร์ตไง แล้วถามถึงรุ่นน้องที่ฉันรู้จักทำไม ทำตัวฉลาดแล้วก็ไร้สาระตลอดเลย เออ น่าจะมีใครบางคนมาถามหานายกับเพื่อนที่คณะน่ะ เพื่อนคนอื่นเลยมาบอกฉัน เพราะเราสนิทกัน คนที่มาถามเป็นอันฟ้าน่ะ ฉันก็เลยเป็นห่วง อันฟ้า แปลกจัง ชินเขาน่าจะไม่ทำแบบนั้นนี่นะ เขาชื่ออะไรเหรอ เอิม จูคังโฮน่ะ นายรู้จักไหม จะมาอีกทำไมเนี่ย ฮะ ชึบชึบชึบ คนที่รูปร่างดีและมั่นใจในตัวเองสูงที่เจอในคลับตอนนั้น ฮะ กลายเป็นไอ้แห้งๆไปแล้วเหรอ เห็นว่ากระดูกซี่โครงที่หักแทงเข้าไปในปอด นั่นคงทำให้หายใจลำบากด้วย สภาพดูไม่จืดเลย โอเคไหมครับ ดูท่าทางไม่ค่อยดีเลยนะ นี่ไอ้คิมชิน มันเกี่ยวข้องอะไรกับฉัน ฮะ พ่อของโจซองกยุน ติดร่างแหไปกับเรื่องการทุจริต ก็เลยมีชื่ออยู่ในข่าวเรื่อยๆ เพราะแบบนั้นเขาก็เลยไม่ได้รับการช่วยเหลือจากครอบครัวเท่าไหร่ เพื่อหลบเลี่ยงคิมชิน เขาก็เลยมาอยู่คนเดียวนอกเมืองที่ต้องขับรถมาหลายชั่วโมงแบบนี้ แม่งเอ้ย มัวแต่ยืนจ้องทำบ้าเลยวะ ยังไม่รีบบอกมาเหรอว่าทำไมคิมชินถึงได้มาหาเรื่องฉันแบบนั้นอะฮะ ใช่แล้ว พอได้เห็นความโกรธแบบนั้น เหตุผลที่เขาหาเรื่องก็ชัดเจนแล้วนี่ วันนี้ฉันคงจะได้ฟังคำตอบที่ไม่ได้ฟังตอนอยู่ที่คลับแล้วสินะ โอเมก้าของคิมชินยังไงล่ะ